หลังจาก
ฮะ
รายการนี้จบลง
เราก็มีอัดรายการ Liemingshow ต่ออ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
บ้าเหรอ เราก็เอ้ยโอบอลไทยเตะก่อนแล้วนี่
เตะไปแล้ว
อ๋อไทย
ใช่ไหมฮะ เตะไปแล้ว
เตะกับเวียดนาม
ไทยกับเวียด
กับเวียดนามในการประเดิมฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือก
รอบคัดเลือกนัดแรกที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อื ม เวลาเวียดนามมาเนี่ยเขาตะโกนสั้นๆเลย
อืม
อะไรครับ
อะไรครับ
เวียดมาเวียดมา
อ้าวเหรอ
ยังมีอีกเหรอ
โอ
เออเหรอ้ โอ
เออ
อ่า
้
เวียดมา
เออเอาก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ทีม
อืม ป่านนี้เนี่ยคงชนะไปแล้วแหละ
ชนะแน่นอน
โถเจอเวียดนามไม่มีพลาดเตะ
อืม
ครับ
ในบ้านด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
ของเราดูทีมไทยชุดซีเกมดีกว่าอุ่นเครื่องกับ
เออครับ
พม่าเมียนมาเนี่ย
ฮะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าแข็งแกร่ง
ครับ
อืม
ครึ่งแรกเนี่ย
อืม
เราเอาตัวสามรองไป
โอ้
โอ้ สามรองมันต้องไงอย่างเงี้ยเหรอ
สามอย่างนี้
อ่า
สามรอง
อย่างไอ้นี่สามสอง
อ๋อสามสองฮะ
ต้องทำอย่างนี้
อ่า
อ๋ออย่างเงี้ย
ต้องต้องพลิกนิดนึง
สามรอง
โอ้เจ็บศอกเลยฮะ
อ่าแล้วถ้าสามสองเนี่ยต้องจีบนิดนึง
<laughs> ฮะ อ๋
อ่
ต้องม้วนหน่อยนึง
อ
า
ฮะ
สามสองสาม
ต้องมีกระดิก
แล้ว
สอง
นิดนึงกระดิกนิดนึงนี่ต่ออย่างนี้ต่อสามสองต่อ
แล้ว อ๋อ
อย่างงี้อย่างงี้อะไร
อ่ะห้าสี่รอง
อย่างงี้ ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่
คือคืออย่างนี้ เอาราคามันตัดห้าสี่ต่อนะ
อืม
อ่า
โดยเบสิกคนอยากจะรองเนี่ยมันก็
อืม ต้องมีงี้งี้งี้ด้วยเหรอฮะ
มันก็กระดิกนี้คน
อ่า
อ๋อ
จะรองเนี่ย
ฮะ
ครับ
เขาก็ต้องได้ราคาที่ดีกว่าเขาก็บอกสามสอง
อืม
อ๋
รอง
อ๋
อ
ถ้าเกิดไอ้นี่บอกว่าเอ้าสามสองต่อ
อ
อืม
ครับ
สองรอง
อ๋อ
<laughs> เมื่อไหร่จะได้เล่น
เอาต่อไปเรื่อยจนมวย
เมื่อไหร่จะได้เล่นวะ
มวยต่อย ต่อยไป
ต่อยจะจบอยู่แล้ว
ต่อยหมดยกแล้วมันยังไม่นี่นี่เอ๊ะติดติด
ต่างคนก็เคี่ยวกันอยู่แค่สามสองอันนี้สองสามสองสอง
เออ เออ
เจ็ดสี่ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เจ็ดสี่นะ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ต้องเจ็ด
อ่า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 
อย่างนี้เจ็ดสี่
สี่ต้อง
อ่า
เจ็ดสี่ไม่ยอมอีกนะ
เข่า เหรอ
ไม่ยอมอีกต่อไม่ได้ สองอย่าง ตีกองสองอย่างนะใช่ไหม
อ๋อ
โอ้มันทำท่านี้ไว้
สองราคาสองราคา
มันต้องต้องต้องมีโยกเอวด้วยนะ
โอ้โหละละ
อ่าอ่าอ่า
เออมันทำอะไรของมันอ้าว
เล่นแล้วเล่นคู่เท่าไหร่ฮะ
สองร้อย อะไรนี่เรื่องพูดถึงเรื่องบอลอ้าว
รู้ราคา
ของเราไปยังไงครับ
บอลชุดซีเกม
เราใครยิงมั่ง
นะฮะ โอ้โหเยอะเลยครับ สี่ศูนย์นะชนะไป
สี่ศูนย์ชนะนะครึ่งหลังนะเอาจริงขึ้นมา
ใช่มายิงครึ่งหลังหมดเลยนูรุนศรียันเกมนะฮะนิติ
ครับ
ฮะ
พันธ์พ่วงจันทร์ยิงจุดโทษนะฮะชนะนันท์ป้อมบุปผา
อื ม
อือ
ในกองหน้าตัว
อ่ะ
หือ
เก่งของเรานะครับลุงรัฐภูมิจันทึกจากเชียงรายที่ติดมาใหม่
โอ
อื้
มาถึงได้ยิงเลยนะลุงรัตนะ
ม โอ้ครับครับครับ
ครับ
ก็เป็นการโชว์ฟอร์มตัดไม้ข่มนาม
อื
อืม
นะฮะ
มครับ
จากนั้นเราเตรียมจะเดินทางแล้วนะฮะ
พม่าเขาโดนใบแดงด้วยไงเล่นแรง
เออใช่
เอาบอลเนี่ยเขากำลังทะเลาะอยู่แล้วบอลเตะใส่หัวกรรมการ
อ๋อเออเหรอฮะ
อันนั้นอาฟาเบกัส
เชสฟาบิกัสครับ
<laughs> เลย
เหรอ
ฮะ
เออเชสนี่ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออ มันจะมาทำเพื่ออะไร
เชสนี่อยู่นู่นเลยนะเขากำลังทะเลาะกันตรงนี้
ไกลมากเลย เอ
มันเท่มากมันกะ
มันทำเพื่ออะไรพี่
มันกะให้ย้อยหรือว่าไม่ถึงไง
ข้ามไป จังหวะซวยมากเลยบอลลงปุ้งตกเป๊ะพอดีเลย
ดีไม่โดนกรรมการแล้วโดนกรรมการโดนห้ามสิบนัดเลยนะ
โอ้ นี่อย่างน้อยโดนสองนัดติดไปถึงนัดนู่นเลยนะเปิดฤดูกาลมาเล่นไม่ได้นะ
ใช่ มันโดนสามนัดอะ
เออ
ช่วงนั้นเนี่ย
แล้วมันทำเพื่ออะไรครับ
คือเชสเนี่ย
อ่า
ตามรายงานข่าวก็สารภาพแล้วเขาใส่หน้ากากไง
ครับ เหรอ
เออเออ
เขาใส่หน้ากากกันหน้าหักอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วก็จังหวะนั้นก็จะเตะเล่นไงพอดีหน้ากากมันหลุดมาบังหน้าก็เลยเตะปิดเหลี่ยม
ไปซะไกลเลย
ไอ้นี่นะไอ้เชสนี่นะ
ครับ
ถ้าเล่นดัมมี่นะ
ฮะ
มันเสียค่าโง่ตายเลยที่โง่ทุกตาเลยไอ้
ครับ
เออ
มันยังงงเลยนะกรรมการให้ใบแดงผมทำไม
เลย
อ้าว
นะ
เอามาดูบอลไทยชุดใหญ่เตะกับเกาหลีเหนือโสมแดง
ชุดใหญ่ โอ
ลูก้น้องของคิมยองกัง
คิมยองอึน
คิมคิมยองอึน
เอาละ
อ่าคิมยองกลางมันนักมวยแล้ว
คิมยองอึนได้ดีมากเลย
นะ
ครับ
ใช่ไหม
ท่านบอกให้
อย่าหลับนะ
เลี้ยงล็อบสเตอร์นะ
อ่า
อ๋อ
ท่านมาเยี่ยม ปรากฏว่าตายหมดเลย
เหรอ
ท่านบอกว่าจะรับประทานหน่อยเลี้ยงมาสองปี
เออ เหรอ
มึงตายเรียบเลยเหลือแต่เต่า
เอาไปประหาร
เหลือแต่เต่า
แล้วเขาประหารนี่เขาไม่เหมือนใครนะ
ยิง
ทำไมฮะ
ยิงด้วยปตออ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพี่
โหดมากเลย
มันสิบสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสามแปดก็ตายแล้ว พี่เล่นปตอที่มันยังไงวะเนี่ย
ครับ
แล้วตกลงรัฐมนตรีที่หลับแล้วนั่นเป็นไงบ้าง
หลับไง
เออเหรอ
โอ้หลับยิง
นั่งคุยแล้วหลับนั่งประชุมหลับเปล่า
สั่งประหารชีวิตยิงปตยิงด้วยปตอ
แล้วที่ท่านหลับเองไม่เป็นไรนะ
ถ้าหลับเองไม่เป็นไร
โหดจริงๆเลย
ประชุมที่นั่งกรน อ่า
เอาไปว่าเขาเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนประหารชีวิต
เอออย่าไปเกาหลีอย่าไปเกาหลีใต้นะ
ปรากฏว่ายังไงครับ
ปรากฏว่าก็
เราชนะสิ
เราชนะ
เราแพ้สิ
อ๋อเราแพ้เรา
อ้าว
เออ
แพ้ศูนย์หนึ่ง
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าอะไร
เราแพ้ศูนย์หนึ่ง
แต่แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยพูดถึงฟอร์มเล่นดีมาก
รู้ไหม
อืม
แต่ว่าจังหวะในการเข้ายิงเนี่ยดวงไม่มี
หืม โอ
ยิงเฉีย
อ๋อ
้
ดไปเฉียด
ยังไม่
เออ
มา
คม
เออ
โอ้ทำลูกออกมาสองหนึ่งหน้าประตูงี้นะ
เออ เออ
ไอ้หมอนั่นมาจากไหนไม่รู้ยิงโอ้โหเบิร์ด
เออ โอ้
อ่า
ธงชัยแม่งอินไตไปเลยฮะ
เอ้ยเหรอฮะโอ
ครับโอ
อืม้
้
ยังมาด้วย
แม่
อืม
เนี่ย
อ่ะก็ทาทายังท้องแล้วนะ
อ๋อเหรอ
นะฮะถ้าดูเบิร์ดเบิร์ดธงชัยนะ
อ่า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 
เหรอ
เพราะแกดูนี่ท้องกับไม่ท้องแกดูไม่ออกเลยอ้วนกลมเลย
งงมากเลยฮะเออ
โตโน่เลิกกันนะโตโน่
โตโน่
อ้าวเหรอโตโน่
โตโน่
โตโน่กับกับมะละกอใช่ไหม
ไม่ใช่แตงโม
แล้วแพนเค้กแพนเค้กกับเอ่อสารวัตรฮามีอ่ะ
แตงโม สารวัตร
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่กันนะ
ยังอยู่
อ๋อหมีสารวัตรหมีเขานิสัยดี
เหรอรู้จักกันดีเหรอ
ไม่รู้จักแล้วฮะ
อ้าวถ้าไม่นิสัยไม่ดีเนี่ยแพนเค้กกับครอบครัวพี่หนุ่ยก็คงไม่นั่นหรอก
อ่า
อ้าวก็เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยรายงานข่าวที่เราแพ้เพราะอะไรรู้ไหม
นะ อืม
อะไรครับ
เวียดนามเนี่ยมานั่งดู
อ๋
อ๋อ
เราก็เลยแกล้งเตะมั่วๆให้แพ้
อ อ๋
สเกาเซอร์
เอ
อ
อ
โค้ชเข้ามานั่งดูไง
โอ้ก็มาดู
แล้วก็กลับมาชนะแล้วไง
อื
โค้ชเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะมานั่งดู
ม
ใช่
อืม
อุ้ยเล่นกับเกาหลีเหนือนี่เล่นแบบแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วเพราะเมื่อก่อนเราแพ้เขาสามหนึ่งสี่
นะ ใช่ใช่
ใช่ถือถือว่าเล่
หนึ่งนะ
โอ้ยเขาไปบอลโลกด้วยนะ
นดีกว่า ใช่
แต่ว่าเวียดนามอุ่นเครื่องดันไปเสมอกัน
เออ อื
อ่า
นะไม่เป็นไรเทียบกันไม่ได้
มแต่เวียดนามเขาเล่น
ครับ
จบกันไปแล้ว
เล่นในบ้านเวียดนามเขากองเชียร์เขาเยอะ
ครับ
นะ
อ่ะมาดามแป้งหมี่ดีกว่า
ครับผม
ครับ
คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ฮะ
ท่านเป็นประธานสโมสรท่าเรือ
เป็นยังไงบ้าง
ทีมดีขึ้นมานะจาก
ทีมดี
อืม
ตอนแรกๆเริ่มมาเป็นบวยเลย
มากเลย
อืม
แล้วหลังๆฮะ
ดีขึ้นขยับขึ้นมาเริ่มมีชนะละ
อืม
แล้วซื้อตัวได้ได้ตัวจากบุรีรัมย์มาสาม
โอ
ใช่ครับก็
คนใช่ไหม
้
อ่า
สามคนเนี่ยจะเริ่มเลขสองนะแต่ว่าตอน
ฮะ
อืม
นี้ซื้อมาก่อนก็มีการเปิดตัวเรียบร้อยนะ
ครับ
อื
อ่าก็มีเคนวินเซนต์นะที่
ม
นะ
เคยอยู่สงขลาแล้วมาบุรีรัมย์เนี่ย
อ่า
ยืมตัวคือสามคนนี้ยืมตัวหมดเลย
อ้าวไม่ซื้อเหรอฮะ
ครับ
ก็แหมกำลังซื้อยังไม่มี
อ๋อยืมหมด
ครับ
นะฮะแล้วว่ายังไม่
เลย
อ่า
ชัวร์ด้วยนักเตะก็อยู่ในช่วงฟอร์มธรรมดาธรรมดา
โอ้ อันนี้โทรไปฮะเวลาคุณนวลพันธ์โทรไปหาเนวินเนวินอะ
เออ
สัญญาณไม่ดี
เออ
อ๋อยืมเยอะ <laughs> วางแคปเลย
อ้าวเหรอโอ้เมื่อไหร่จะคืนอ่า
เออ
นะฮะ
<laughs> บางทีเนี่ยโอ้เจอกันนิ่งๆเลยไม่คืนสักที
อืม
ครับผมมีดาวิดโรเชล่าคนนี้ตัวเก่งของ
อ้าว โอ้
ฮะ
ปีที่แล้ว
โอ
อื
ที่เล่นเป็นตัว้รับนะครับปีนี้ไม่มีตำแหน่งเลยนะครับไม่ได้ใส่
ม
อืม
ชื่อลงเล่นไทยลีกด้วยซ้ำไป
เหรอ โอ
นะฮะอีก้คนหนึ่งก็คือนิติพงษ์เสลานนท์ตัวนี้เป็นคนนี้เป็นดาวรุ่ง
ฮะ
นะครับจากชุดเล็กขึ้นมาแล้วก็มีการเปิดตัวอีกคนนึงนะของ
ครับ
ฮะ
บี ซี เทโรที่ดึงเข้ามาเป็นจิรวัฒน์มัคคารม
โอ
นะฮะกองกลางของ
้โหถ้าเรือมาแรงเลยงวดนี้
บีซี สี่คนจะเล่นเลขสอง
แล้วคุณหมวยเนี่ยลูกน้องของคุณแป้งเนี่ยฮะ
คุณหมวยไหนฮะ
คุณตี
ฮะ
เอาคุณตี
คุณตี
คุณตี
<laughs> คุณตีเนี่ย
วิทูล
ส่งไลน์มาเลย
ก็ไงครับ
ครับ
ต่อไปนี้เนี่ยเวลาออกข่าวเนี่ยมันต้องออกมาทางนี้อย่างเดียว
ฮะ เออ
ผู้เล่น
เออ
ผู้ช่วยโค้ชโค้ชอะไรต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งออกให้มาทางนี้ออกข่าวอย่างเดียว
เออ ฮะ อืม อ๋ออ้าวอ้าว
แกก็ส่งข่าวมาปวดหัวมากเลย
ครับ คือการท่าเรือเนี่ย
ครับ
อืม
เชื่อมั่นได้เพราะว่ามีอาจารย์ฝรั่งชาญวิทย์ผลชีวินเนี่ย
อืม
อืม
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาคอยดูคอยแก้คอย
ครับ
อืมแต่อาจารย์ชาญวิทย์เขาก็จะมามาเหมือนกับถ้าคุณนวลพันธ์ไปไหนอาจารย์ชาญวิทย์ก็พ่วงไปด้วยฟ
เติม ใช่ถูกต้อง
ุตบอลหญิงด้วยไง
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
ใช่ไห
นะครับ
ใช่ครับ
มดีไม่ดีแกอาจจะฟุตบอลหญิงมาเสริมก็ได้นะ
อ่ะ โอ
เหรอ
อ้าวตำแหน่งบางตำแหน่งนี่เล่นได้นะ
้ โอ้เออคร
เตะไม่ได้
แต่ว่าห้ามใช่
ับ
เขา
ไหม
โอ
ห้ามเขาห้าม
อืมแต่บอลห้ญิงกับบอลชายมันปะทะกันไม่ได้
อ่า
ครับผม
ได้
อืม
นะฮะ
แล้วใน เราไปดูต่อเลยไฮไลท์ของบางกอกกราสนะครับ
ครับ
ซึ่งบุกเฉือน
อืม ฮะ
เซเรโซโอซาก้าอยู่เพชรบุรีครับ
อ๋อบางกอก
ครับผม
นะฮะ
กล๊าสก็ไปอุ่นอยู่ที่นู่น
ที่นู่นเลยนะ
ที่ญี่ปุ่น
ก็ช่วงพักเบรก
โอ
ช่วงพักเบรกให้ทีม
ก็ช่วงนี้
้
ชาติ
ช่วงนี้เขาหลบให้ทีมชาติไง
อืม
ใช่ใช่ใช่
พวกทีมต่างๆเขาก็ไปหาที่อุ่นที่
อ่า
อื
อะไรกัน
ครับผมก็ไป
ม
ก็เหมือนไปไปเที่ยวไปโบนัสให้ด้วยนะ
อ่า โอซาก้าตอนนี้อยู่ดิวิชั่นสองแล้วนะของญี่ปุ่น
ครับ
<laughs> ลีก
อ๋อ
อืม
อ่าเขาเรียกอะไร
ใช่ใช่
J เจ ทู นะ
ชนะนะ
ก็ตั้ง
ชนะชนะ
คือ
ชนะไป
ใช่
ตั้งไปรวมกับเอ่อบีจีปุ๊บก็แกก็หล่นเลย
หนึ่งศูนย์ อืม
นะฮะ
นะ
อ้าวโธ่
ธนาสิทธิ์สิริพลานะครับหรือเต่า
ฮะ
อืม
ดินโยนะหน้าตา
โอ
อ๋อ
เหมือน้โรดินโยเลย
โอ้
เหรอ
แกจะดีใจหรือจะเสียใจฮะแกบอก
ก็คงคงเสียใจอ่ะ
อ่ะแกบอกฝีไม้ลายมืออยากให้ลีลาการเลี้ยงให้เหมือนมากกว่าครับ
อืม เหมือน แต่แต่ว่าใบหน้าละไม้คล้ายคลึงขอหย่าเลย
ใช่แต่ฝีเท้าก็ดีนะใช้ได้
ดีดี
ดีดีดี
ใช้ได้นะครับ
ดีดีดีอ๋อรู้จักด้วยเหรอ
ครับ
ก็เคยเห็นอยู่ เคยดูอยู่แวบๆอยู่เหมือนกัน
อืม เหรอฮะ
ตัวพลิ้วตัวพลิ้ว
ตัวพิว
ตัวพลิ้วพอใช้ได้นะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นเราไป
อะไรอีกล่ะ
ที่บอลนอกกันดีกว่าครับ
อ๋อบอลนอกนะ
บอลนอกตอนนี้ก็
ครับ
หลายลีกเนี่ยปิดฉากกันเกือบครบถ้วนกระบวนวันละได้แชมป์
ก็
ไม่ปิดก็เหมือนปิดนะ
กันไป
เพราะว่าอย่างสสแพน
อ่ามันได้แชมป์กันละ
ครับ
อืม
ก็ได้แชมป์แล้ว
อา
สแพน่นี่ไง
อือหือ
ยูเว่อะ
ครับ
บาซ่า
บาซ่า
อ่า
คราวที่